โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวเบเบนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นชื่อห้องของเรานะครับ ห้องเบเบเอ็ก น้องก็จะเปิดประตูเปิดไม่ออก
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องเบเบนะครับ
นี่นะครับ
นี่นะครับ และนี่นะครับคือคอลเลกชันผมนะครับ นี่นะ
แล้วก็ด้านล่างนะครับ มีที่ชุดของซามูไรเซเบอร์ด้วยนะครับอ๋อและนี่ก็ซามูไรเซเบอร์
นี่นะ ตรานซอสของผมนะ เห็นไหม
นี่นะครับ คือการซักของคุณกายนะครับ
ใช่ เดี๋ยวปิดประตูก่อนแป๊บเดียว
ก็ไม่เห็น เดี๋ยวอันนี้คือห้องรีวิวห้องของเรานะครับ ก็จะมีสมุด อะไรแล้วก็ไม่รู้นะครับ
นี่นะก็มีอุปกรณ์ชุดนะ แล้วก็สายชุด
เดี๋ยวผมจะ
โอ้ยหล่น
อุ้ยหล่นทำหล่นเลย
ใช่ และนี่นะครับคือสนามนะครับ จะมี Extreme Dance ด้วยนะ
Extreme Dance
หรือว่าอีกเรื่องอีกชื่อหนึ่งก็คือทางร้ายนั่นเอง อันนี้สนามวีแรกของเรานะ
ใช่ครับ ก็อันนี้นะครับ จะมีชิ้นส่วนหลายอย่างเลยครับแม้กระทั่ง
นี่นะครับ
บิดบิดบิด
ตัวนี้มันมีชื่อว่า Night Shield ของผมเอง
ฮะ
คอมโบดากูนไอตัวที่แบบว่ามันใช้บ่อยกันเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
นี่นะครับคือตัวที่ผ่านสมรภูมิมานับไม่ถ้วนนะครับ Phoenix Wing
Finish Wing
Phoenix Wing
ดานปาสเตอร์ อันนี้ในฉบับลูกทีม
เอ้ยเอ้ยอย่าหยิบมั่วสิครับคุณกายอย่าหยิบมั่วสิครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดของซามูไรเซเบอร์
นี่นะครับตาลซอส
แล้วก็ของคุณกายนะครับ
ตาลซอสนะครับ ถ้าใคร
นี่นะครับคือที่ชุดของซามูไรเซเบอร์สีเขียว
เดี๋ยวพี่ถ่ายใหม่ดีกว่า
ฮะ
รอให้ก่อนถ่ายใหม่สิ
นี่นะครับ
งั้นเราเริ่มถ่ายตรงไหน
มีเฮลแฮมเมอร์นะครับ แล้วก็ดานสล็อต
พี่ไม่ถ่ายดีกว่า
นะครับ ก็ ห้องของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นห้องที่เคยใช้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะขอ พ่อแม่ผมมาช่วยกันขนของออกแล้วก็จะมาแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นเบเบดนะครับ ตอนนี้ผมโคตรข้างเบเบดเลย โอเคนะครับ ก็จะจบการรีวิวแล้ว เนาะ Goodbye.